สวัสดีครับน้องๆ พี่ชาร์ปนะครับติวเตอร์ฟิสิกส์แล้วก็คณิตศาสตร์ เดี๋ยววันนี้นะครับพี่มีโจทย์ที่น่าสนใจมาให้น้องๆได้ลองทำกันเลย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ในโจทย์ข้อนี้นะครับเขาบอกว่าความหนาแน่นของภูเขาน้ำแข็งนะครับมีค่าเท่ากับ เก้าสิบสอง กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ภูเขาลูกนี้นะครับลอยอยู่ในทะเลที่มีความหนาแน่น หนึ่งพันสามสิบ กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรปริมาตรส่วนที่จมอยู่ใต้น้ำคิดเป็นร้อยละเท่าใดของปริมาตรทั้งหมดของภูเขาน้ำแข็งนะครับ ก่อนอื่นเลยน้องก็ต้องลองมาวาดภาพดูก่อนเนาะว่าเราจะทำยังไงเอ่ยอ่ะเดี๋ยวพี่ลองวาดภาพภูเขาน้ำแข็งนะครับ ตามหลักแล้วเนี่ยน้องก็จะรู้ว่าเจ้าตัวภูเขาน้ำแข็งเนี่ยปริมาณของส่วนที่มันลอยขึ้นมาเนี่ยจะมีเพียงน้อยนิดเมื่อเทียบกับส่วนที่มันทำไมเอ่ยมันจมอยู่ใต้น้ำแข็งถูกต้องไหมครับ สมมติว่าตรงนี้คือเป็นทะเลของพี่เนาะ คราวนี้เราก็ต้องมาเขียนแน่นอนว่า ศูนย์จุดศูนย์กลางมวลพี่ให้เป็นอะไรไปเอ่ย เป็น เอ็ม จี น้ำแข็งก้อนนี้ลอยได้เพราะแรงอะไรเอ่ย แรงลอยตัวหรือเรียกว่า เอฟ บี ก็คือ Boya Force ดังนั้นจากแผนภาพ Free Body Diagram เราจะพบว่าค่า เอ็ม จี ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ F อะไรเอ่ย เอฟ บี ถูกต้องไหมครับ ดังนั้น เอฟ บี ของเราหาได้จากอะไรเอ่ย โลของของเหลวถูกต้องไหม G ก็คือค่าแรงนั่นเองโน้มถ่วงของโลก แล้วก็ V ส่วนของปริมาณที่ทำไมเอ่ย ที่จมใช่ไหมครับ แล้วก็ เอ็ม จี M ในที่นี้ก็คือมวลของก้อนน้ำแข็งในที่นี้ ซึ่งที่จะไปแปลงเป็นอะไรเอ่ย จากความสัมพันธ์ที่เรียกว่าโลของวัดอะไรเอ่ย วัตถุมีค่าเท่ากับมวลของวัตถุส่วนด้วยปริมาตรของอะไรเอ่ย วัตถุนั่นเอง ดังนั้นพี่ย้ายขึ้นไปพี่ก็จะได้ว่า มวลของวัตถุใช่ไหมฮะ มีค่าเท่ากับโลของวัตถุคูณด้วย V ของอะไรเอ่ย วัตถุนั่นเอง พี่ก็มาแทนค่านี้ก็จะกลายเป็นโลวัตถุ ก็คือของน้ำแข็งคูณด้วย V ของวัตถุนั่นเอง ก็จะคูณด้วย G ดังนั้นน้องก็จะพบว่าค่า G ของเราทำไมกันเอ่ย สามารถตัดกันได้นั่นเอง ดังนั้นโจทย์ต้องการหาปริมาณหรือเปอร์เซ็นต์ของปริมาณส่วนที่จมเมื่อเทียบกับวัตถุทั้งหมด ดังนั้นเราก็จะย้ายสมการก็จะกลายเป็นปริมาณของส่วนที่จมใช่ไหมครับ หารด้วยปริมาณของวัตถุทั้งหมด ก็จะมีค่าเท่ากับโลของใครเอ่ย ของวัตถุหารด้วยปริมาณของความหนาแน่นของอะไรเอ่ย ของเหลวที่เรามานั่นเอง เพราะฉะนั้นความหนาแน่นของก้อนน้ำแข็งของเรามีค่าเท่ากับ เก้าร้อยยี่สิบ กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ส่วนด้วยความหนาแน่นของน้ำแข็งของน้ำทะเลของเรามีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน สามสิบ กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ดังนั้นหารออกมาปุ๊บปุ๊บ ก็จะได้อยู่ที่เท่ากับ ศูนย์ จุดเท่าไหร่เอ่ย แปดเก้าสาม นั่นเอง ซึ่งทำเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คูณอะไรเข้าไปครับ หนึ่งร้อย นั่นเอง เราก็จะได้คำตอบอยู่ที่ แปดสิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้ออะไรเอ่ย ตอบข้อหนึ่งเป็นไงกันบ้างครับ ง่ายไหมเอ่ย ถ้าง่ายแล้วสนใจยังไงฝากติดตามคลิปพี่แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าพี่จะมีโจทย์ดีๆมาให้น้องได้ลองทำสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย